ผมมองว่านี่จะเป็นเกมที่เข้มข้น และผมต้องบอกว่าแมนยูจะชนะ1-0
คืนนี้ห้าทุ่มครึ่ง แมนยูชุดใหญ่ อัดไก่เป็นนักเก็ต ยืนยันโดยตำนานว่าวันนี้เกมจะเป็นของแมนยู ไม่ต้องไปหาดูทีไหนให้ยาก ดูหนังดูบอลเนี่ย แอดไลน์ไปเลย สดจัดชัดจริง อยากดูบอลชัดๆ ลื่นๆ ฟรีๆ แอดไลน์ไปที่ DNDB ที่พวกเองเห็นในโลโก้ แมนยูตอนนี้กำลังคึกนะ เพราะได้เซอร์จิมเข้ามาช่วยดูงานแล้ว แค่นั้นยังไม่พอ นักเตะที่เจ็บป่วยไปหลายต่อหลายคน วันนี้มีรายงานตัวกลับมาพร้อมเซิ่งกับสเปอร์แล้วถึง 6 คน เทนฮากยิ้มหวานเลยทีนี้ชอบใจมีตัวเลือกมาขึ้น
เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ลิซ่า มาร์ติเนสกลับมาซ้อม คาเซมิโร่กลับมาซ้อม ลุค ชอว์กลับมาซ้อม เกมกับสเปอร์ พวกเขามีลุ้นลงเล่น
แบบนี้ก็น่าดูสิ เพราะทางสเปอร์ยอมที่ไหน เพิ่งได้เทอร์โบติโมแวร์เนอร์มาร่วมทัพ คนนั้นนั่นแหละขวัญใจ VAR ที่เชลซีนั่นแหละ มาถึงปั๊บพ่อหนุ่มแวร์เนอร์ก็หยอดทันทีว่าอยากเป็นแชมป์กับสเปอร์ วันนี้มีลุ้นลง คนนี้ไม่ต้องปรับตัวหาโอกาสยิงโคตรเก่ง แต่ชอบยิงออกไปเอง นอกจากนี้ยังเติมแผงหลังด้วยราดู ดากูซินจากเจนัวสองคนนี้มีสิทธิประเดิมทันทีกับแมนยู ฟานเดอร์เฟนก็หายแล้ว น่าจะได้ลงเช่นกัน แต่วันนี้ตีซนไม่อยู่นะ ไปเล่นเอเชียนคัพ ทั้งสองทีมฟอร์มหลังๆพอกัน แมนยูอยู่ที่ 8 ก็อยากจะขึ้นมาสูดอากาศบริสุทธิ์บ้าง สเปอร์อยู่ที่ 5 ก็ต้องเอาแต้มให้ได้ เพราะจะคืนสู่ท็อป 4 วันนี้เตะบ้านแมนยูโอลด์แทรฟฟอร์ดรีสอร์ทแอนด์สปานะ เตะห้าทุ่มครึ่งเด้อ แอดไลน์ไปที่ดูหนังดูบอล เดี๋ยวแอดมินเขาส่งลิงก์ให้ ชอบใครก็เชียร์ได้เลย จานชอบแมนยูในวันนี้ แม้ว่าแมนยูจะชอบคาบ้านก็เถอะ แอดไลน์ยัง แอดไปเลย อยากดูบอลชัดๆ ลื่นๆ ฟรีๆ แอดไลน์ไปที่ DNDB ที่พวกเองเห็นในโลโก้